วันนี้เราจะมาแกะกล่องตัว กล้อง 4K ตัวใหม่ที่จะมาแทน atomo ของเก่านะฮะ เที่ยวนี้นี่มาครบเลย ครบ 5 สีเลยจะมี สีฟ้า สีทอง สีเงิน สีชมพู แล้วก็สีเหลืองนะครับ ก็วันนี้เราจะมาดูกันว่าในกล่องมีอะไรบ้าง ก่อนที่เราจะทำอีกวิดีโอหนึ่งเพื่อที่จะรีวิวคุณภาพของภาพทั้งภาพนิ่งแล้วก็ภาพวิดีโอนะฮะ มาดูหน้ากล่องกันก่อนนะฮะ หน้ากล่องนี้ระบุชัดเจนว่าเป็น 4K แบบ 30 เฟรมต่อวินาทีนะฮะ ก็ frame rate จะเยอะกว่า รุ่นปัจจุบันนะฮะ แล้วรวมถึงภาพก็ชัดกว่าเดิมด้วย มีฟังก์ชัน slow motion ด้วยนะครับ ก็คือเป็น 720p ที่ 120 frame rate ต่อวินาทีนะฮะ แล้วก็รองรับการ์ด 64 กิก เหมือนเดิมได้ สังเกตว่าจะมี 16M ก็คือเป็นภาพนิ่งนะฮะ ความละเอียดถึง 16 ล้านพิกเซลเลย ตัวนี้มี Wi-Fi รองรับเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่คือสเปค รายละเอียด ของตัวกล้องนะฮะ เลนส์ของกล้องตัวนี้เนี่ยกว้างค่อนข้างมากนะฮะ ถึง 173 องศาเลย มีแบตเตอรี่ในตัว อยู่ที่ 900 มิลลิแอมป์ แต่ว่าของเราก็มี 1,050 มิลลิแอมป์ จำหน่ายด้วยเหมือนกันนะครับ อุปกรณ์ในกล่องก็เหมือนเดิมนะ จัดเต็ม มีครบหมดเลย เหมือนกับ atomo รุ่นเก่าทุกอย่าง แต่พิเศษตรงที่ว่ากล้องตัวนี้เนี่ยก็จะมีรองรับตัวรีโมทด้วย ซึ่งจะ ออกวางจำหน่ายเร็วๆนี้นะฮะ เอามาใช้กับกล้องนี้ได้ สิ่งที่แตกต่างจากรุ่น atomo ของเก่า อันนี้ผมเทียบให้ดูนะ แกะให้ดู ก็คือขนาด จะหนาขึ้น กว่าตัวเก่า นะฮะ กล่องกันน้ำก็เปลี่ยนแบบใหม่ แกะยากนิดหนึ่ง โอเค ก็ ขนาดนี้จะหนากว่าเดิม นะฮะ ตัวนี้ก็ จะมีขนาดใกล้เคียงกับของ SJCAM นะฮะ ด้านบนเป็นปุ่มชัตเตอร์นะฮะ มีไฟแสดงสถานะด้านบนตรงนี้ด้วย แล้วก็ด้านข้างจะมีปุ่ม ขึ้นลงเพื่อเลือกเมนูนะฮะ แล้วก็มีไมโครโฟน ส่วนตรงนี้จะเป็นช่องใส่ Memory Card แล้วก็ Micro HDMI โทษทีฮะ Mini HDMI แล้วก็ ตัวนี้ Mini HDMI แล้วตัวนี้เป็น Micro USB เอาไว้สำหรับชาร์จนะฮะ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ 900 มิลลิแอมป์ เราจะมาดูกันว่าในเมนูในกล้องตัวใหม่นี้มีอะไรบ้างนะฮะ กด Start มีหน้าจอ Welcome ขึ้นมาให้นะครับ จะมีไฟขึ้นสีฟ้าด้านนี้นะฮะ ก็จะมี Display หน้าจอจะมีตัวสถานะว่าตอนนี้พร้อมถ่าย กล้องตัวนี้ก็จะโชว์ว่าปัจจุบันเนี่ยพร้อมถ่ายตัวไหนอยู่ นี่ 4K 30 เฟรมนะฮะ แล้วก็ Memory ภายในที่ใส่เข้าไป ผมใส่ 32 กิกเข้าไปนะฮะ ตอนนี้มันก็ใช้ไปแล้วบางส่วน เหลืออยู่ประมาณ 28-29 กิกนะฮะ นี่สถานะตัว Wi-Fi ยังไม่ได้เปิดใช้ นี่สถานะแบตนะฮะ ไมโครโฟน แล้วก็มีวันที่นะฮะ ที่เข้าเมนูก็คือกดปุ่มด้านหน้า อันนี้คือเปลี่ยนโหมดมาเป็นถ่ายรูป ถ่ายรูปก็กด ชัตเตอร์ มีเสียงคลิกหนึ่ง อันนี้เป็นโหมด slow motion พอถ่ายแล้วเนี่ยเมื่อ playback ก็สามารถดูผ่านโปรแกรมให้มันเป็น slow motion ได้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยพิเศษตรงที่ว่าถ้ากดปุ่มด้านบนมันจะซูมได้ด้วยนะ นี่ฮะจะซูม แต่ว่ายิ่งซูมเยอะก็ไม่ดีนะฮะ เพราะว่าพวกนี้มันเป็นลักษณะของซอฟต์แวร์ซูมอะ ซูมเยอะมันก็จะแตก แนะนำก็ไม่ซูมดีกว่านะฮะ ถ้าเราไม่มีลูกเล่นอะไรเยอะ อันนี้ที่ดู playback ที่เราถ่ายไป ในการตั้งค่านะฮะ ความละเอียดของวิดีโอ 4K 30 เฟรม มาดูว่ามีอะไรบ้างนะฮะ แล้วก็จะมี Ultra HD 30 เฟรม 1080p 60 เฟรม 1080p 30 เฟรม 720p 120 เฟรม อันนี้เหมาะสำหรับทำเป็น slow motion 720p 60 เฟรม ก็ทำ slow motion เหมือนกัน แต่ว่าความละเอียดของภาพจะน้อยกว่า 120 เฟรมนะฮะ 720p 30 เฟรม นะฮะ จะมีโหมดให้เลือกเยอะ บันทึกเสียง ตัวนี้เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะบันทึกเสียงไหม ขณะที่เราถ่าย จะดีกว่ารุ่นเดิม ซึ่งรุ่นเดิมเนี่ยมันเลือกไม่ได้นะฮะ ต้องมีเสียงเข้ามาด้วย ตัว Time Lapse ก็คือถ่ายแบบเป็นช็อตๆๆนะฮะ แล้วเอามาเรียงภาพต่อกัน จะได้เป็นภาพเป็นลักษณะของ ภาพเคลื่อนไหวแบบ ใช้เวลานานๆนะฮะ บันทึกแบบลูป ก็อันนี้จะเหมาะสำหรับ ติดตั้งในรถยนต์นะฮะ Slow motion ความละเอียดของการภาพถ่ายเนี่ยก็เลือกได้ อันนี้ 16 เมกนะฮะ มีตั้งแต่ 2 เมกไปถึง 16 เมก ตัวหมดเวลาตัวนี้ ผมยังไม่เคยเล่นนะ เดี๋ยวไว้ จะเพิ่มเติมอีกทีในเพจของเรานะฮะ Drama Shot แต่ Drama Shot เนี่ยจะเป็นลักษณะของ ถ่ายกี่ภาพต่อวินะฮะ ถ่ายแบบ auto Exposure ก็คือเวลาเราไปที่ที่มีแสงสว่างเยอะน้อยเนี่ยสามารถปรับ exposure ได้นะฮะ ผมมีตั้งแต่ 3 ยัน -3 เลย อันนี้จะเยอะกว่าเดิม ของเดิมมีแค่ 2 ไปถึง -2 นะฮะ White Balance อันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยที่ หลายๆคนต้องการ ก็คือถ้าเราอยู่ในสถานที่ที่มันมีแสงน้อยแสงมากยังไงเนี่ย เราไปปรับตรงนี้ได้นะฮะ ปรับเป็นโหมดมีแดดก็ได้ อัตโนมัติก็ได้นะฮะ หรือว่าโหมดอยู่ภายใต้แสงนีออนก็ได้ นะฮะ ปรับได้เกือบ ก็ใกล้เคียงกับของพวกกล้อง compact นะฮะ แต่มันอาจจะสู้ compact ไม่ได้นะ เพราะว่าอย่างที่บอกคือชิปที่อยู่ในกล้องพวกนี้เนี่ย ตัวเซ็นเซอร์มันไม่ไฮเทคเหมือนตัวพวกกล้องมือถือนะฮะ Wi-Fi เลือกเปิด Wi-Fi Press up to exit นะฮะ ถ้าเราไม่เปิดปิดปุ๊บ โอเค ภาษาเนี่ยเลือกได้หลายภาษาผมเลือกภาษาไทยไว้นะฮะ วันที่ก็ตั้งได้ format ก็คือ format card ที่ถ่ายไปทั้งหมดก็จะหายไปนะฮะ reset สู่ค่าโรงงานก็คือทุกอย่างที่ตั้งไว้อะไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยวันที่ต่างๆ มันก็จะกลับคืนค่าโรงงานหมด เฟิร์มแวร์รุ่นนี้นะจะเป็นรุ่น V3 เป็นของชิป Allwinner นะฮะ วิธีการออกจากหน้าจอเมนูsetting ก็คือไปที่เลื่อนไปที่ X นะฮะ แล้วกดโอเค